สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเก็บเห็ดกันต่อเนาะ นี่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 เดินเข้ามาก็เจอแล้วเดี๋ยวนี้ ทางเดินนี้ต้อง มองให้ดีเลยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะขึ้น อยู่เรื่อยๆตามทางเดินเนาะ นี่ มันดูแห้งๆนิดนึงนะทุกคนนะ อยากให้ฝนมาอีก สักวันสองวันเนาะ เนี่ยแต่ก็ได้อยู่นะทุกคนนะ ดอกใหญ่อยู่แต่ว่าอันเนี้ยพวกเนี้ยมันยังไม่สูงมันยังไม่โตขึ้นมา ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ไปะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ ต่อกันยาวๆเลยนะวันนี้นะ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เห็นอยู่เห็นอยู่นี่นี่เหลืองๆโผล่หัวมาละเหลืองๆโผล่หัวมาละ ตรงนี้นะทุกคน มันจะยักอยู่ตรงนี้ ขยับมันหน่อยนึง จะดึงออกมาเลย ค่อยๆดึงออกมา นี่ อันนี้ก็สวยจ้ะ สวยเนาะ ตัดขา งาม นี่ก็เก็บเอา เก็บทีเดียวแล้วค่อยเอามาตัดขาทีเดียวไหม จะได้เร็วๆเนาะ นี่อันนี้ก็โตโต ดึงทีละดอก จะได้ไม่หักเนาะขวัญดึงทีละดอกเอาดีกว่า อันนี้งามงามกลุ่มนี้ อ้าว เนี่ยอันนี้มันดอกมันเล็กๆอยู่เนาะ ปล่อยไว้ก่อนนะขวัญจะปล่อยไว้ก่อนเห็นไหม อ้าวใบไม้บัง เนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไหนดูซิตรงเนี้ยอ้าวอันนี้หลุด ดึงออกมาแล้วกันอันเนี้ย หลุด อันนี้ก็ไว้อย่างนี้แหละเนาะ อ้าวมาตัดขา อุ้ย แมลง ยุงเยอะนะเนี่ยขวัญต้องคลุมอย่างเต็มที่นะเข้าป่ามันเนี่ย ขนาดฉีดยากันยุงพ่นสเปรย์อะไรเยอะแยะแล้วนะ มันก็ยังจะมากัดอยู่นะอียุงเนี่ย นี่ ใส่ตะกร้าก่อนเต็มมือ ใส่ตะกร้าไป ได้ขา ก็อีกอันนึง เอามาตรงนี้ทุกคน เก็บกันรัวๆเลยจ้ะ อันนี้กลุ่มนี้งามขนาด งามมากงามมาก เอาทีละดอก อ่ะ ดึงออกมาก่อน เสร็จแล้วเราค่อยมาตัดขาทีเดียว โอ้ อันนี้งามแต๊ๆเลยนี่ โอ้ย ดูนี่งามงาม ดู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  ตัดขาจ้ะทีนี้ อันนี้งามจริงๆ ใส่ตะกร้าไปก่อนอันนี้ แล้วก็มาตัดกลุ่มนี้ โอ้โห อันนี้สุดยอด สวย มานี่ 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 นี่อีกกลุ่มนึง นี่ก็งามงาม ดึงยังไงไม่ให้ดอกเล็กมันหลุดเนี่ย มันก็ยังหลุดมาดูอยู่ดีๆเนาะ เนี่ย พ่อแม่ลูก วางนี่ก่อน เราพยายามจะเบามือนะ อันนี้เอาไว้ดอกเล็ก แล้วก็นี่สองอันนี้ สองอันนี้ อันนี้เอาอยู่เพราะว่าขาเขาอ้วน นะ แต่อันนี้ไม่เอานะ ตัดขา ก็ขาใหญ่ใหญ่ สวยเนาะอันนี้ อุ้ยงามจริงๆสำหรับวันนี้นะทุกคน เดี๋ยวต่ออีกนิดนึงก็ได้เยอะแล้วนะทุกคนเอ้ย มาต่อฝั่งนี้ทุกคน ขนแหวกไว้เรียบร้อยละ นี่ จะได้ไม่เสียเวลา ดึงเลยค่ะ เยอะ เอาออกมาตัดขาทั้งนี้ มาหาตะกร้านี่ สะดุด กิ่งไม้ ได้ละ อ้าวแล้วก็มาต่อนี่เลยจ้ะทุกคน มาตรงนี้เลย ตรงนี้นะฟินฟินตรงนี้ แหวกไว้รอแล้วนะจ๊ะ สวยตรงเนี้ยอืม นี่ก็กลุ่มใหญ่ ก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหม เบลเลอร์เลย แงะ แงะออกทีละอัน ดอกเล็กก็ติดมาด้วยอ่ะช่างมัน อืมนี่ได้ ใส่ตะกร้าส่วนอันนี้ ขอตัดออกหน่อยนึง อืม อืม อ้วน ใหญ่วันนี้ แล้วก็ดอกนี้นี่ดอกนี้นี่ก็เอา งามมาก เดี๋ยวฉันจะดึงออกมาก่อนนะ อมโงอมโง เดี๋ยวดึงออกมาที่ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราตัดขา ร่วงไปในอันน่ะ ตัดขานะตัดขา ได้ฟินกันยาวๆเลยล่ะทุกคน เก็บกินกันยาวไปถึงเดือนนู่นแหละสิงหานู่นแหละขวัญว่านะ โอ้ยยุงมันมาตอมหน้า อ้าว นี่ ได้ละได้ละ ได้ละจ้าทุกคนสวยมาก อ่ะมาต่อทางนี้ นี่ ดึงเลยจ้ะ อุ๊ย นี่ ตายละ งาม เดี๋ยวขวัญจะรีบเก็บให้หมดรัวๆละ ดึงไป ล้างก่อน ได้ ได้อยู่นี่ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ ไหนตะกร้าเราอยู่ไหนตะกร้าเราอยู่ไหน โอเคใส่ลงไป แล้วก็ อ้าอันนี้ต้นใหญ่เลย วาง วาง นี่ทุกคน โอ้ยอันนี้ต้นใหญ่มาก แงะ แงะต่อ อ้าว นี่ อันนี้ปล่อยไว้อันนี้ปล่อยไว้ เอาเฉพาะต้นใหญ่ๆนะคะ นี่ ขาเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวขอดูตรงนี้อีกนิดหนึ่งเหมือนมันจะอ่ะ ทุกคนเห็นไหมมันแอบอยู่ตรงใต้ขอนไม้ตรงนี้ เดี๋ยวต้องดึงขอนไม้ขึ้น พอปมันออกมา อืม ได้อยู่ ดิน อ่ะ เอากลับไปอยู่ที่เดิมให้มันเป็นเชื้อต่อไป อ้าวตัดขานี้ต่อจ้ะทุกคน ใหญ่เบ้อเร่อเลย สวยงาม ตามท้องเรื่อง เก็บเพลินเลยนะวันนี้ จนไม่อยากจะออกจากป่าแล้วเนี่ย อ้าวล่วงล่วงล่วง มัวแต่ไปเก็บเห็ดหลินจือเนี่ย กลับมาอีกทีเห็ดมันปูโตเบ้อเร่อเบ้อล่า อ้าว ได้เยอะอยู่ ทุกคนแงะต่อสิ ต้องค่อยๆแงะ นี่ไง นี่ไง นี่ นี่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  แต่ดอกมันเล็กอยู่นะ ไหนดูกันสิ ได้อยู่นะเนี่ย โอ้ย กิ่งไม้ ขาใหญ่อยู่ นี่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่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  อ่าเดี๋ยวขอเช็คดูอีกทีนึงว่ามันยังมี หลงเหลืออยู่ไหมเนาะ อ้าวแต่ตรงนี้มันมีอยู่สองดอกเล็กตรงนี้นะขวัญจะ เดี๋ยวนะทุกคนนี่นี่ตรงนี้เนาะ ปล่อยมันไว้ก่อนเนาะ ให้มันโตก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็ให้มันโตก่อน ไม่น่าจะมีแล้วนะทางฝั่งนี้ ไหนมาดูตรงนี้สิ อ่ะ อันนี้โผล่หัวมานิดนึงอันนี้เป็นดอกเล็กอยู่เนาะ ดอกเล็ก อันนี้ได้ไหม อันนี้น่าจะได้โอเคเดี๋ยวขวัญจะเอามีดแงะ มันมาขึ้นตรง ตรงซอกหินอะ เออ เอาหัก มีดตัดไป อุ้ยมายัดอยู่ในซอกหิน อืม อ้าวเห็นอยู่ตรงนี้ นี่ได้ไหมเอ่ยดูเหมือนแห้งๆ ดูเหมือนแห้งๆเนาะตรงนี้เนาะ ดูสิ มันยัง มันดูแห้งๆนะมันยังไม่สูงขึ้นเต็มที่เนาะ แต่ว่าเราจะเอาดอกนี้ เอาสองดอกแล้วกัน ที่เหลือนั้นให้มันโตก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเอามันใหม่ เพราะว่าเราก็ได้เยอะแล้ววันนี้ ทุกคนยิ่งแงะยิ่งเจอ จะได้ออกป่ากันไหมคะ ดูนี่จ้า ดูนี่จ้า อ่ะให้เจ้าโตอีกหน่อยแล้วกันเด้อ นี่ แต่ว่าอันนี้ขาอ้วนอยู่ เอาอันนี้นะเอาแต่อันนี้ นี่ล่ะปล่อยให้มันโตดีกว่าเนาะ อ้าวนี่ ขวัญมาเหยียบใส่ซะเอง โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่ถอยไปถอยมามา โอ้ ตายแล้วเราไม่ได้เห็นนะเหยียบใส่เนี่ยขาใหญ่มาก เสียดาย อืม เห็นอยู่ตรงนี้ อ่ะได้หนึ่งดอก อ่ะเดี๋ยวค่อยตัดขา แล้วก็มากลุ่มนี้คนเห็นอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาดอกให้วาง แงะเข้าไป อ่ะอันนี้สวยนี่เป็นกลุ่มใหญ่เลยจ้านี่เป็นกลุ่มใหญ่เลยจ้า ดอกนี้จ้ะ งามจ้ะงามอันนี้งาม ตัดขานี่ ก็อันนี้ค่อยๆดึง มาเป็นกลุ่ม ขนาดไซส์เนี่ยกำลังอร่อยทุกคน ลวกจิ้มน้ำพริก กรุบกรุบกรุบเลยล่ะ นะ ได้เป็นกำเลย เห็ด อ่ะใส่ลงไป ทุกคนเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ขวัญนะเดินแบบสเลอสลามากเลยสเลอเทอท่า มาเหยียบใส่เห็ดตัวเอง อันนี้ขาย้ายใหญ่ดอกมันไปซะละ อืม นี่ โอ้โหตรงนี้มันมันเห็นไหมใบไม้มันคลุมเต็มเลยเนาะแล้วบางทีเราเดินไปแล้วไม่เห็นอันนี้ขวัญจะแหวกทิ้งไว้แล้วกัน แหวกทิ้งไว้ที่มันมีดอกเล็กๆอย่างนี้นะ ใส่ลงไปจ้ะ อ่ะ ใส่ลงไป นี่เอาตะกร้ามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ นี่ ดูนี่ทุกคน มันขึ้นตรงใต้หิน เลื้อยออกมาเป็นทางยาวอย่างนี้เห็นไหม ขวัญจะดึงเอา ป๊าด โคตรยาวขายาวดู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  โอ้ยตาย ค่อยๆดึงนะเดี๋ยวจะดึงออกมาว่าขามันยาวขนาดไหนนะ ค่อยๆดึงนะค่อยๆดึง อุ้ยขายาวมาก อ่ะ นี่ ดู ขายาวมากเลยอะทุกคน เอาเอาออกมาให้หมดนะ ขายาวจริงๆ อ้าวอันนี้จิ้มโดน ออกมา นี่มันด้วยความที่ว่ามันอยู่ใต้ซอกหินแล้วมันมันไม่มีทางออกนะมันเลยยืดขาออกมาเต็มที่เลยนะทุกคน นี่ นี่ ยาวไหมล่ะ อีกดอกหนึ่งดอกสุดท้าย อ๋อ ดู ดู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  ยาวมากๆ อ่ะตัด ตัดจ้ะ เดี๋ยวเราจะออกป่ากันละเพราะว่า คุณสามีโทรมาเรียกไปกินข้าวกลางวัน นี่ ก็น่าจะได้เยอะแล้วล่ะสำหรับวันนี้ทุกคนเอ๋ย ได้เยอะพอสมควรนะคะ นี่ค่ะเยอะไหมคะเยอะไหมคะ อือหือแค่จุดเดียวตรงเนี้ยเต็มที่เลย กลับบ้านกันเถอะจ้าทุกคนนี่ฟินเลยค่ะวันนี้ ได้เยอะอยู่นะคะไป กลับบ้านกลับบ้าน วันนี้ไม่ต้มยำก็ ผัดใส่น้ำมันหอยแล้วค่ะทุกคนเอ๋ย นี่วันนี้ขวัญจะไม่เดินเข้าไปต่อนะคะกลับบ้านกันค่ะ ไปจ้า แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ขวัญด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจอกันใหม่อีกทีตอนเห็ดบานเยอะๆนะคะ